โอ้โห เอียงกระเทเล่เลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พามาชมไอ้หนุ่มสายหวาน ทีมงาน TPA Construction ทีมงานของเสี่ยทูลนะครับ นานๆเจอกันที เจอกันทุกที ก็มีโหดทุกที รอบนี้ก็เช่นกันครับ ปากทางบ้านโคกสว่างตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แปลงอ้อยหวานๆซึ่งซ่อนความโหดร้ายไว้ใต้ผืนดิน นี่คือรถสิบล้อบรรทุกอ้อยเต็มตู้แล้วครับ วิ่งวิ่งมานี่ กะจะจบพอดีแล้ว นิดเดียวก็ จะด่วนโรงงานได้แล้ว แต่ว่าพลาดท่าครับ ดินทรุด ติดหล่มซะก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งตู้ที่ ใส่ไปแล้ว เต็มแล้ว รอการกู้นะครับ รอมากู้คันนี้ แล้วก็อีกคันนะครับกำลัง วิ่งตีคู่มากับรถตัดอ้อยอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เหมือนจะไปสะดุดอะไรเข้านะจอดอยู่ เป็นลักษณะการติด ด้านซ้ายนะครับ ล้อหลังด้านซ้าย 4 ล้อ จมไปครึ่งหนึ่งเลยครับ จมหนักมาก บรรทุกอ้อยเนี่ยน้ำหนักก็ประมาณ20 กว่าตันแล้วครับเฉพาะน้ำหนักอ้อยนะ เจอดินลมๆอย่างนี้ มีเสียวแล้วครับ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก และก็นี่ก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครับ เพราะว่าจะต้องผ่านอะไรอีกมากมาย ที่ผ่านมาก็มีแต่โหดๆสำหรับทีมงาน TPA Construction วันนี้ลมแรงครับ อากาศ ลมนี่ค่อนข้างแรง อุณหภูมิค่อนข้างเย็น แต่ว่าแสงแดดจัดเหลือเกิน เอียงเลยนะครับ ถือว่าจมหนัก มีไม้มาแล้ว รอให้เต็มตู้ นะครับ ตู้ที่กำลังตัดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเต็มตู้นี้ก็จะมาทำการ คิดว่าน่าจะมาทำการกู้ครับ ปกติแล้ว รถแมคโครของทีมงานนี่ก็มีถึง 2-3 คันด้วยกันนะครับ แต่ว่า รถแมคโครน่าจะติดงานหมด อีกอย่างก็ยังไม่ได้ใช้รถบรรทุกลองดึงดู ลองขยับลอง ดันลองดึงกันดู ถ้าไม่ขึ้นจริงๆก็อาจจะถึงมือรถแมคโครครับ ตีคู่กันมาแล้วครับ มาติด10 ล้อต้องถอยออก สุดแปลงแล้วครับ งานนี้ก็มีกันอยู่3คันตอนนี้ เต็มไปแล้ว2ติดหล่มหนึ่ง แปลงนี้จะจมทุกปีครับปีที่แล้ว ติดทั้งรถ10 ล้อแล้วก็ ติดทั้งรถตัดอ้อย เดี๋ยวมุดต้นไม้ซะแล้วพี่โน้ต ไปแล้วครับ ก็จะตัดจนกว่าตู้ที่กำลังใส่อยู่เนี่ย มีน้ำหนักที่มี พอที่จะมีแรงปะทะนะครับ ก็คือเกือบเกือบเต็มนู่นนะครับ หรือไม่ก็จัดเต็มไปเลย คอยเอามากู้กันมาดึงกัน น่าจะเป็นระบบคันหนึ่งลากคันหนึ่งดัน ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ ไล่เก็บหน้าแถบนี้ แถบริมของแปลงนี้นะครับ หลบต้นไม้ ใช้เวลาครับ สำหรับผมก็จะใช้เวลาช่วงนี้ ในการนั่งรอแล้วครับ ก็ขอ หยุดพักนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีช่วงหน้า ตอนที่มีการกู้แล้วครับดูว่าทีมงานจะใช้แผนการไหน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ